ห้า คดีฆาตกรรมไซยาไนด์ที่โด่งดังที่สุดในโลก จะมีคดีอะไรบ้าง ไปดูกัน คดีฆาตกรรมไซยาไนด์ในยาไทลินอลในอเมริกา ในเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าแปดสอง มีการฆาตกรรมหมู่เกิดขึ้นณเมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด เจ็ด ราย วิธีการคือเปลี่ยนแคปซูลในขวดยาไทลินอลแบบแรงพิเศษ เป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์ คดีนี้สร้างความหวาดกลัวไปทั่วโลก ไม่รู้ว่ายาที่ซื้อมากินจะมีพิษหรือเปล่านำไปสู่การเปลี่ยนแปลงบรรจุภัณฑ์ยาให้มีความปลอดภัยมากขึ้น จนเป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเอง สุดท้ายแล้ว เอฟ บี ไอ ก็ยังไม่สามารถหาผู้ร้ายในคดีนี้ได้ ตราบจนถึงทุกวันนี้ คดีฆาตกรรมต่อเนื่องของไซยาไนด์มาริกาในอินเดีย ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันเจ็ด ได้เกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องที่โด่งดังที่สุดในอินเดีย โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัฐบังกาลอร์ มีผู้หญิงอินเดียหลายราย ตายอย่างผิดปกติที่บริเวณชานเมือง ตำรวจจึงเข้ามาทำการสอบสวนอย่างจริงจัง จนกระทั่งพบผู้ลงมือ คือมาริกาเคมปมา โดยเธอมักอยู่ตามวัดในบังกะลอ มองหาเหยื่อที่ดูเหมือนว่าอยู่ในภาวะหดหู่สิ้นหวัง มาริกาก็จะเข้าไปตีสนิท รับฟังปัญหาของเหยื่อพร้อมทั้งปลอบใจ จนได้รับความไว้วางใจจากเป้าหมาย จากนั้นเธอก็จะชักชวนให้ไปประกอบพิธีกรรม โดยมาริกาจะนำน้ำหรืออาหารป้อนให้เหยื่อ ซึ่งจะผสมไซยาไนด์ลงไปเรียบร้อย ส่งผลให้เหยื่อเสียชีวิต จากนั้นมาริกาก็จะขโมยเอาทรัพย์สินของเหยื่อไปจนหมด สุดท้ายเธอถูกตัดสินประหารชีวิตในปี สองพันสิบสอง แต่ได้รับการลดโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิตแทน ปัจจุบันมาริกายังคงใช้ชีวิตอยู่ในคุกจนถึงปัจจุบัน คดีฆาตกรรมไซยาไนด์แม่ม่ายดำในประเทศญี่ปุ่น ในปี สองพันสิบสาม ตำรวจได้จับกุมนางจิซาโกะคาเคฮิ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาลงมือฆาตกรรมสามีหลังจากแต่งงานกันได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น ผลการชันสูตรตรวจพบร่องรอยไซยาไนด์อยู่ในร่างกายของผู้ตาย และนางคาเคฮิได้รับเงินประกันไปเป็นจำนวนหลายล้านเยน ตำรวจได้ขยายผลสืบต่อ พบว่าสามีอีกสามคนก่อนหน้าของเธอก็เสียชีวิตเช่นกัน คดีนี้ผู้คนจึงขนานนามเธอว่าเป็นแม่ม่ายดำ เหมือนแมงมุมแม่ม่ายดำที่จะสังหารคู่ของตน หลังจากผสมพันธุ์นั่นเอง สุดท้ายแล้วกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ศาลสูงสุดของญี่ปุ่นได้ตัดสินโทษประหารชีวิต ทำให้นางคาเคฮิต้องอยู่ในคุกญี่ปุ่นจนถึงปัจจุบัน คดีฆาตกรรมไซยาไนด์คิลเลอร์ ยี่สิบ ราย ในอินเดีย นอกจากจะมีคดีไซยาไนด์มาริกาแล้ว ในปี สองพันเก้า ยังเกิดเหตุฆาตกรรมไซยาไนด์อีกครั้ง โดยคราวนี้เป็นฝีมือของโมฮานคูมา อดีตครูวัย สี่สิบหก ปี ที่ได้ลงมือฆาตกรรมหญิงสาวไปกว่า ยี่สิบ ราย โดยล่อลวงให้คบหา บอกว่าจะยกสมบัติให้ จากนั้นก็จะข่มขืนหญิงสาว และให้กินยาไซยาไนด์ โดยหลอกว่าเป็นยาคุม ซึ่งคูมาสารภาพว่าได้ลงมือฆาตกรรมไปนานกว่า ห้าถึงหก ปี เขาใช้ความเป็นครูที่น่าเชื่อถือล่อลวงหญิงสาวที่ไร้เดียงสา ลงมือข่มขืน และวางยาพิษเหยื่ออย่างไร้ปราณี แอมไซยาไนด์คดีฆาตกรรมวงแชร์มรณะในประเทศไทย นับเป็นคดีฆาตกรรมที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ กับแอมไซยาไนด์หรือนางสรารัตน์เป็นอดีตภรรยาของตำรวจระดับรองผู้กำกับในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมถึง สิบสอง ราย และพยายามฆ่าอีกหนึ่งราย เหยื่อแต่ละรายมีความเชื่อมโยงกับแอมในเรื่องของการตั้งวงแชร์ โดยแอมจะตีสนิทกับเหยื่อ พาไปเข้าวัดทำบุญ และส่งน้ำดื่มผสมยาพิษให้เหยื่อ จากนั้นก็ทำการขโมยทรัพย์สินของเหยื่อไป เรียกได้ว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ทำให้คนไทยหลายคน ไม่กล้าดื่มน้ำที่ได้รับจากเพื่อนเลยทีเดียว ปัจจุบันคดีนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนการสอบสวน เก็บหลักฐาน และขยายผล บทสรุปจะเป็นอย่างไร จะมีเหยื่อมากกว่าเดิมหรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไป ถ้าคุณเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ